ทำไมพ่อแม่ถึงรักลูกไม่เท่ากัน คำถามนี้แทงใจใครหลายคน บางคนโตมาพร้อมพี่น้อง แต่อยู่ในบ้านที่รู้สึกโดดเดี่ยว บางคนทุ่มเททั้งชีวิตให้พ่อแม่ แต่กลับรู้สึกว่า ยังไงก็ไม่ใช่คนโปรด แล้วทำไมพ่อแม่ถึงทำแบบนั้น หรือจริงๆ เราแค่คิดไปเอง หรือความรักของพ่อแม่มันมีเงื่อนไขโดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาคุยกันแบบตรงไปตรงมา เข้าใจทั้งในมุมลูกและมุมพ่อแม่ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า พ่อแม่ไม่รักคุณเท่าคนอื่น ลองฟังให้จบก่อน แล้วคุณอาจจะเข้าใจมากกว่าที่เคยเข้าใจทั้งชีวิต ความรักของพ่อแม่ไม่ได้มีสูตรตายตัว ไม่เท่ากัน ไม่ยุติธรรมเสมอไป เราเติบโตมาพร้อมความเชื่อว่า พ่อแม่ต้องรักลูกเท่ากัน แต่เมื่อโตขึ้น เรากลับพบว่า ความรักของพ่อแม่ไม่ใช่เส้นตรง ไม่ใช่สมการที่มีคำตอบเดียว บางบ้าน รักลูกคนโต เพราะลูกคนโตเหนื่อยกว่า ใกล้ชิดกว่า เป็นทั้งลูก เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งผู้ช่วย เป็นทั้งผู้ใหญ่ในบ้าน บางบ้าน เอ็นดูลูกคนเล็ก เพราะลูกคนเล็กมันของขวัญชิ้นสุดท้าย ใครๆ ก็อยากถนอมไว้ในอ้อมแขน บางบ้าน เทใจให้ลูกที่เรียนเก่ง เพราะหวังว่าเขาจะเป็นความภูมิใจของครอบครัว เป็นคนที่พาแม่หลุดพ้นจากความลำบาก และบางบ้านกลับมองข้ามลูกที่เงียบ เรียบร้อย ไม่เคยสร้างปัญหา เพราะเขาไม่เรียกร้อง ไม่ขออะไร พ่อแม่เลยคิดว่าเขาโอเคแล้ว แต่ลืมไปว่า ความเงียบไม่ได้แปลว่า ไม่ต้องการความรัก เพราะในท้ายที่สุด พ่อแม่ก็แค่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีความเหนื่อย มีความลำเอียง มีอดีต มีความคาดหวัง และบางครั้งก็รักด้วยหัวใจที่ไม่สมบูรณ์แบบนัก พ่อแม่ลำเอียงโดยไม่รู้ตัว พ่อแม่คาดหวังมากกว่าที่ลูกเข้าใจ และพ่อแม่บางคน ก็รักแบบที่ตัวเองเคยได้รับมา ไม่ใช่รักแบบที่ลูกต้องการ และสิ่งที่เจ็บกว่าการไม่ถูกรัก ก็คือ การพยายามเป็นลูกที่ดี แต่ยังไม่เคยเป็นที่รักจริงๆ ลูกบางคนพยายามมากกว่าที่ใครจะรู้ เก็บทุกความรู้สึก ยอมรับทุกหน้าที่ เงียบกับทุกความผิดหวัง หวังแค่ว่า สักวันหนึ่ง พ่อแม่จะมองเห็น แต่วันนั้นก็ไม่เคยมาถึง อย่าตัดสินใครจากว่า พ่อแม่รักหรือไม่รักใคร เพราะความรักของพ่อแม่ไม่เคยเท่ากัน และไม่ใช่ทุกคนจะได้รับมันในรูปแบบที่ต้องการ บางคนต้องโตมากับความรู้สึก ไม่เคยพอ แต่ก็ยังฝืนเป็นคนดี เพราะกลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง บางคนเติบโตมาในความรู้สึก อยากถูกเลือก แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป เพราะกลัวเจ็บยิ่งกว่าเดิม และสำหรับลูกคนไหนที่ยังรู้สึกว่า ฉันพยายามมากแล้ว แต่ทำไมยังไม่เป็นที่รัก ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้แปลกประหลาด คุณแค่เติบโตมาในบ้านที่ความรักไม่สมดุลเท่านั้นเอง ไม่ได้ผิดที่คุณ แค่พ่อแม่ก็มีเรื่องราวของเขา มีแผล มีความไม่สมบูรณ์ของใจ และบางทีก็รักไม่เป็นเท่าที่ควร สุดท้าย ความรักที่คุณเฝ้ารอจากพ่อแม่ อาจต้องเริ่มจากคุณรักตัวเองก่อน เพราะคนที่พยายามเป็นที่รักมาตลอดชีวิต คือคนที่ควรได้รับความรักจากตัวเองก่อนใคร คุณอาจไม่ใช่ลูกที่พ่อแม่รักที่สุด แต่คุณยังเป็นคนที่คู่ควรกับความรัก ไม่ว่าจากใคร หรือจากตัวเองก็ตาม เหตุผลลึกๆ ที่ลูกมักจะไม่เคยรู้ ลูกแต่ละคนต่างกันจริงๆ แม้จะเติบโตมาในบ้านเดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน แต่คนหนึ่งอาจพูดเก่ง สดใส มีความมั่นใจ ในขณะที่อีกคน เงียบ สุภาพ เรียบร้อย ความต่างเหล่านี้มีผลต่อความสัมพันธ์โดยไม่รู้ตัว พ่อแม่บางคนผูกพันกับลูกที่มีบุคลิกคล้ายตัวเอง คุยกันรู้เรื่อง เข้าใจกันง่าย มีจังหวะชีวิตที่ใกล้เคียงกัน ในขณะที่ลูกอีกคน ต่างขั้ว ต่างความคิด แม้จะพยายามเข้าใจแค่ไหน ก็เหมือนจะเข้ากันไม่ได้ มันไม่แฟร์ แต่ในโลกของความรู้สึก ความยุติธรรมไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไป บางครั้ง ความลำเอียงไม่ได้เกิดจากรักไม่เท่ากัน แต่เกิดจากความคุ้นเคยที่มากกว่า เกิดจากความเข้าใจที่ลื่นไหลกว่า และเกิดจากอดีตบางอย่างที่ฝังอยู่ลึกในใจ พ่อแม่บางคนก็มีบาดแผลเก่า เคยทะเลาะกับลูกในวัยเด็ก เคยมีคำพูดบาดลึก เคยมีความผิดหวังที่ไม่เคยพูดออกมา แล้ววันหนึ่ง พวกเขาก็ปิดใจลงเงียบๆ ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่กับลูกคนนั้นยังไง และเมื่อลูกโตขึ้น ช่องว่างก็ดูเหมือนจะยิ่งถ่างออก ต่างฝ่ายต่างเก็บอารมณ์ ต่างไม่กล้าพูด ต่างรอให้อีกฝ่ายทำอะไรก่อน สุดท้าย ความสัมพันธ์ก็ค้างคาอยู่แบบนั้น ความรักกับความห่วงใย มันต่างกัน ลูกบางคน พ่อแม่เป็นห่วงจนนั่งไม่ติด เพราะดื้อ กล้าเสี่ยง ชอบออกนอกกรอบ แต่ลูกอีกคนที่ดูเข้มแข็ง ไม่เคยขออะไร กลับถูกมองว่าไม่ต้องห่วง จนลืมไปว่าเขาก็ต้องการความรักเหมือนกัน ลูกบางคนได้คำเตือนทุกวัน ลูกอีกคนไม่เคยได้ยินอะไรเลย แต่ไม่ใช่เพราะพ่อแม่รักไม่เท่า แค่กลัวไม่เหมือนกัน และห่วงไม่เท่ากัน บางทีลูกก็ไม่เคยรู้ว่าพ่อแม่รู้สึกผิดอยู่ในใจ พ่อแม่ที่ลำเอียงก็มีแผลในใจที่ไม่เคยบอกใคร บางคนรู้ตอนลูกโต แต่ก็ไม่กล้าพูด เพราะกลัวลูกจะเกลียดกลับ บางคนเลยเชือกอยู่เงียบๆ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ในใจ เสียใจทุกวัน อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าทำไมพ่อแม่ถึงไม่รักเท่าใครเขา บางครั้ง ความไม่สมดุลมันเกิดจากเงื่อนไขในใจของเขา ไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณไม่ได้ไม่ดีพอ แค่พ่อแม่เองก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าถูกละเลยมาตลอดชีวิต ขอให้คุณรู้ไว้ว่า การเป็นที่รัก ไม่ได้วัดจากความสนิทกับพ่อแม่ แต่วัดจากหัวใจของคุณว่า คุณยังเลือกไม่โกรธ เลือกไม่ทำร้ายใครกลับ และยังเป็นคนดีในแบบของตัวเอง จงภูมิใจแม้จะไม่ใช่คนโปรดของใคร แต่คุณเป็นคนสำคัญในชีวิตของตัวเองเสมอ เพราะบางครั้ง คนที่ไม่ได้รับความรักเต็มที่ กลับเป็นคนที่เข้าใจความรักได้ลึกซึ้งที่สุด ลูกที่ไม่ได้เป็นที่รัก ต้องทำยังไง ถ้าคุณเป็นลูกที่รู้สึกว่า ฉันไม่ใช่คนโปรดของพ่อแม่ ทำดีแค่ไหน ก็เหมือนยังไม่พอ หรือ ไม่เคยได้ยินคำว่ารัก หรือคำชมจากปากพ่อแม่เลย ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจสิ่งสำคัญที่สุดข้อนี้ก่อนนะ พ่อแม่คือคนธรรมดาไม่ใช่เทพเจ้าแห่งความรัก พวกเขาเติบโตมาจากบริบทของตัวเอง อาจเคยถูกเลี้ยงมาแบบเข้มงวด ไม่เคยได้รับคำชม ไม่เคยได้รับอ้อมกอด เขาเลยไม่รู้จะให้มันกับลูกยังไง บางครั้ง เขารัก แต่แสดงออกไม่เป็น เลยกลายเป็นคำสั่ง คำดุ คำบ่น แทนที่จะเป็นคำปลอบ คำชม หรือคำว่า ภูมิใจนะ บางครั้ง เขาแสดงความรักผ่านการกดดัน คาดหวังให้คุณเรียนดี ทำตัวดี เป็นคนเก่ง เป็นหน้าเป็นตา แต่ลืมถามว่า ลูกเหนื่อยไหม มีความสุขหรือเปล่า บางครั้ง เขาก็แค่เหนื่อยมากเกินไป จนไม่มีแรงจะชื่นชมใคร รวมทั้งลูกที่นั่งรอคำว่ารักอยู่เงียบๆในมุมบ้าน ฟังนะ คุณไม่ได้ผิด คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แค่คุณเกิดมาในจังหวะชีวิต ที่พ่อแม่ยังไม่เข้าใจตัวเองดีพอ ยังไม่รู้จักความอ่อนโยนดีพอ หรือบางทีก็ยังไม่พร้อมเป็นผู้ให้ที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้น อย่าใช้ทั้งชีวิตวิ่งไล่ความรักจากคนที่ไม่เคยให้ จนลืมว่าคุณสามารถรักตัวเองได้ คุณมีสิทธิ์จะรักตัวเอง แม้จะไม่เคยได้ยินคำว่า พ่อภูมิใจในตัวลูก หรือแม่ดีใจที่มีลูก คุณไม่จำเป็นต้องรอใครมาบอกว่า คุณมีค่า เพราะแค่คุณยังอยู่ ยังพยายาม และยังไม่หมดใจ คุณก็เก่งที่สุดแล้ว อย่าใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่าคุณมีค่าพอจะถูกรัก แต่ใช้ชีวิตเพื่อเข้าใจว่า คุณมีค่าอยู่แล้ว โดยไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครดู และเมื่อคุณเริ่มรักตัวเอง คุณจะหยุดขอความรักจากใครแบบสิ้นหวัง และจะเริ่มให้ความรักตัวเองอย่างสงบ อ่อนโยน และมั่นคง สุดท้ายนี้ ต่อให้พ่อแม่ไม่เคยบอกรักคุณ ต่อให้บ้านไม่ได้อบอุ่นอย่างที่ใครๆก็พูดถึง แต่คุณสามารถสร้างบ้านใหม่ในใจตัวเองได้เสมอ